มีสินเชื่ออยู่ตัวหนึ่งซึ่งเขาเป็นแอปยืมเงิน หลายคนคิดว่าเขาเงียบไปแต่คุณรู้ไหมว่าเขาค่อนข้างนิยมนะ แม้ว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยดอกเบี้ยอาจจะดูแพงสักนิดนึงแต่ก็แพงอยู่ในกรอบกฎหมายด้วย ฉะนั้นเขาเองก็ถูกกฎหมายแล้วก็ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังแล้วด้วย เลขที่ใบอนุญาต หนึ่งห้าหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวนี้จะเป็นการยืมเงินฉุกเฉินนั่นแหละ และเขาสามารถจะให้คุณกู้ได้ นะสูงสุดเนี่ยไม่เกินคนละ ห้าหมื่น บาท เป็นการกู้ง่ายที่เข้าถึงได้ง่ายด้วยนะ เพราะว่าเปิดรับทุกอาชีพ เพียงแต่ว่าดอกเบี้ยก็อาจจะดูแพงนะ แต่ในเมื่อดอกมันแพงเนี่ย คุณควรจะกู้มาแต่พอจำเป็นก็พอ เอาเป็นว่าเขาค่อนข้างจะมีความปลอดภัยสูงแล้วกัน เป็นสินเชื่อที่เขาเก็บข้อมูลของคุณเป็นความลับอย่างดี ไม่เช็คบูโร ไม่ดูบัญชีดำ ไม่ดูแบ็คลิสต์ และคุณเองก็สมัครผ่านแอปได้แบบว่าทันทีทันใด เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องมีคุณสมบัติสี่ข้อนี้ให้ครบ ข้อแรกก็คือว่า คุณก็ต้องทำงานทำการแล้วแหละ จะทำแบบมีรายได้ประจำก็ได้ หรือว่าอาชีพอิสระก็ได้ ต่อมาเนี่ยคุณก็ต้องอายุ ยี่สิบ ปีเต็มนะ รวมระยะเวลากู้กับอายุคุณไปแล้วเนี่ยก็ไม่น่าเกิน หกสิบห้า ปี ควรจะมีที่อยู่อาศัยแน่นอน สถานที่ทำงานแน่นอน แล้วก็ติดต่อได้ และอย่างหนึ่งมีโทรศัพท์ด้วยนะ ที่ใช้ระบบ Android หรือไม่ก็ iOS ก็ได้ รวมทั้งมีบัญชี Facebook ด้วย หากว่าคุณได้รับการอนุมัติแล้วนะ คุณก็เตรียมเอกสารไว้ อย่างเช่นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารรายได้ statement ธนาคาร แล้วก็บัญชีธนาคารที่คุณจะใช้ในการรับเงิน ส่วนใครที่ไม่ผ่านการอนุมัติก็ไม่ต้องเสียใจไป คุณสามารถจะขอกู้ได้ใหม่หลังจาก หกสิบ วันไปแล้ว และคนส่วนใหญ่ที่ไม่ผ่านจริงๆเนี่ยก็มักจะเกิดจากเอกสารเป็นหลักเลยนะ เอกสารไม่ครบ เอกสารไม่ชัดเจน หรือไม่ก็ข้อมูลเอกสารเนี่ยมันไม่ตรงกับข้อมูลที่คุณให้ไว้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณก็สามารถจะสอบถามออนไลน์ได้เลย แล้วก็เอกสารที่คุณต้องเตรียมทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ด้วย เอาเป็นว่าแนะนำให้รู้จักอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะกับแอปพลิเคชัน Worlty เป็นแอปยืมเงินนะ ซึ่งตอนนี้อัปเดตให้ใหม่เลยว่าแอปเขาเองเนี่ยจะใช้ เอ ไอ ในการประมวล แล้วก็ประมวลผลได้เร็วนะ หนึ่งนาที การที่คุณจะผ่านหรือไม่ให้คุณจำไว้นิดนึง การกรอกข้อมูลเอกสารเนี่ยมันสำคัญมากที่สุด และในส่วนขั้นตอนการขอกู้ก็ทำได้แบบดังนี้ หนึ่ง คุณก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Worlty มา แล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook สอง กดไปที่ขอวงเงิน กรอกข้อมูลให้มันถูกต้อง สาม รอ เอ ไอ ประมวลผล หนึ่ง นาที สี่ ผลการประมวลว่าคุณผ่านเนี่ย คุณก็แนบเอกสารเข้าไป และ ห้า คุณก็รอรับสินเชื่อนะ ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ระยะเวลาในการผ่อนชำระเนี่ย ผ่อนได้ สอง เดือน หรือว่า หกสิบสอง วันก็มี หรือว่า สิบห้า วันเนี่ยก็มี โดยที่ไม่มีหรือว่าไม่เสียค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คุณจะได้รับสินเชื่อเนี่ยเต็มวงเงิน อัตราดอกเบี้ยก็จะเป็นแบบว่า เอ พี อาร์ แล้วก็ อี อาร์ หมายความว่าลดต้นลดดอกนั่นแหละที่ร้อยละ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คือตามสเต็ปพี่โกไฟแนนซ์ การที่คุณกู้ครั้งแรก ห้าร้อย บาท แล้วส่งไป หกสิบสอง วัน เดือนแรกคุณก็จ่ายคืนที่ สองร้อยหกสิบสอง บาท อีกเดือนหนึ่งคุณก็มาจ่ายที่เหลือนะ อีก สองร้อยหกสิบเอ็ด บาท ดอกเบี้ยเนี่ยก็รวมแล้วอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นเอง ยืมเงินครั้งแรกก็ให้แค่ยืมคนละ ห้าร้อย บาทซะก่อน จากนั้นเนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะ ตามประวัติการชำระเงินที่ดีของคุณ คนที่เคยเป็นลูกค้าเก่าไปแล้ว อยากจะกู้ใหม่ส่งหมดแล้วนะ จะกู้ใหม่ กู้ได้เลยแบบไม่ต้องส่งเอกสารใหม่ด้วย แล้วก็รับเงินได้เร็วกว่า คือรอไม่นานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครที่มีคำถามนะ สามารถสอบถามได้ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ทำได้ผ่านช่องทางเหล่านี้ตามที่คุณสะดวกได้เลย